จังหวัดร้อยเอ็ดมีลักษณะภูมิอากาศเป็นประเภทฝนเมืองร้อน จะมีฝนตกชุกในเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม และมีสภาพอากาศร้อนแห้งแล้งในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ส่งผลให้การปลูกข้าวหอมมะลิ ข้าวเกิดความเครียด และหลั่งสารหอม 2AP และทำให้ข้าวหอมมะลิในแหล่งนี้มีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น
แต่มีแน่คือปัญหาเกี่ยวกับฟ้าดินฟ้าอากาศกะทางสหกรณ์ก็ออกมาซอยเหลืออยู่ครับแนะนำดีอยู่สันฟ้าฝนบ่ดีเพิ่นก็มีแนวมาซอยมาหยังอยู่ครับสมบูรณ์ดีครับเขา
จากปัญหาดังกล่าว ทางสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสมาชิกและสังคม ได้เห็นโอกาสที่จะพัฒนาธุรกิจข้าวในพื้นที่ให้ดีขึ้น และช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ โดยได้รับการสนับสนุนเงินทุน อัตราดอกเบี้ยต่ำ จากกองทุนพัฒนาสหกรณ์ ขั้นตอนการดำเนินงานธุรกิจข้าวครบวงจร 1. ทำงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน 2. สำรวจพื้นที่การเพาะปลูกทั้งหมดในพื้นที่อำเภอ สำรวจพื้นที่เพาะปลูกของสมาชิก 3. ส่งเสริมเกษตรกรและสมาชิกในพื้นที่ให้มีความรู้ 4. นำข้อมูลย้อนหลัง 3 ปี และปัจจุบันมาวิเคราะห์ วางแผนการตลาด ข้าวเปลือกและข้าวสาร 5. วางแผนการรวบรวมข้าวเปลือก 6. เตรียมความพร้อม 4M 7. กระบวนการปรับปรุงคุณภาพ 120 ตันต่อวัน 8. กระบวนการการจัดเก็บข้าวเปลือก 3 จุด รวม 84,600 ตัน 9. เข้าโรงอบเพื่อแปรรูป 10. ทำการตลาด รวมถึงการรับซื้อข้าวเปลือกสด โดยทางสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนสมาชิก ผ่านโครงการพิเศษตามนโยบายภาครัฐ จากกองทุนพัฒนาสหกรณ์ดังนี้ ซึ่งการส่งเสริมสมาชิกเลี้ยงโคขุน กองทุนพัฒนาสหกรณ์ได้เข้ามาสนับสนุนเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำทำให้สมาชิกลดต้นทุนในการประกอบอาชีพ และมีรายได้เพิ่มขึ้น
สหกรณ์เพิ่นมีโครงการมาให้งัวเลี้ยงงัวแม่พันธุ์แม่ก็เลยไปเอานำเพิ่นมาเลี้ยงตัวหนึ่งครั้งแรกก็เลยมาออกแม่แพร่ลูกหลายก็เลยเลี้ยงต่อมาเพิ่นก็มีโครงการเลี้ยงงัวขุนแม่ก็เลยเลี้ยงนำเพิ่นมา4-5รุ่นแล้วค่ะค่ะฝากขอบคุณสหกรณ์ค่ะที่มีโครงการดีๆมาให้ค่ะส่วนเฮาบ่มีโครงการสหกรณ์เฮาก็ไปติดต่อหนองสูงบ่ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนติดต่อให้เฮาได้ขายนำเพิ่นได้
สำหรับสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดยังได้ตั้งเป็นศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้ากันในชุมชนและระหว่างสหกรณ์โดยได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกับศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ทั่วประเทศ